กินเนี่ย อันนี้เอาไปเลยมันเละ ผักมันเละทิ้งได้แล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาจากวงเวียนใหญ่ จะมากินก๋วยเตี๋ยวหลอดก็หมด จะมาลงชื่อคัดค้านครม.มติครม.บวงสรวงอนุสาวรีย์ พระเจ้าตากสินมหาราชตรงวงเวียนใหญ่ เขาทำถนนเนี่ย แถวนี้เลยเงียบไปเลย อันนี้เป็นทับทิมเจ้าดังอยู่วงเวียนใหญ่ แต่เขาไม่มีมะพร้าวกะทิ มีแต่แห้วแล้วก็สลิ่ม รถดับไฟมันไม่ดับอ่ะลูก
เปิดไว้
อ๋อ
ผมปิดไว้
อ๋อ ใครที่จะมาลงชื่อนะคะคัดค้านมติครม.ที่อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชทำพิธีบวงสรวงแล้วก็
ไข่ก็หมด
อะไรเอาอีกอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินปูอบไงเดี๋ยวกินไม่ลง โดยตรงเนี้ยผมสับปูอบอ่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวแถววงเวียนใหญ่ เมื่อก่อนคึกคักมากเลยแต่มาคราวนี้เงียบ เงียบ
เอามาสองกล่องเลย
เงียบมากๆเลย ตลาดเตลิดตลาดอะไรวายหมด เศรษฐกิจมันไม่ดี เงียบแบบ สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ500ไม่ขายขาย150 500ไม่ขายขาย150สนใจโทรมาเลยนะคะ0816304622หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้สลิมดิ้งไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงบำรุงผิวบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจนะคะ500ไม่ขายขาย150ค่ะ อันนี้สลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว500ไม่ขายขาย12บาท500ไม่ขายขาย12บาทนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผัดถั่วเชื้อค่ะ โปร12 12โปร12 12ฉลองปีใหม่ สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่า500ไม่ขายขาย12บาทโปร12 12โปร12 12ฉลองปีใหม่โปรฉลองปีใหม่โปรปีใหม่นะคะ500ไม่ขายขาย12บาทสนใจโทรมาเลยนะคะ0816304622หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ